3 วิธีง่ายๆทำแกลบใหม่ให้เก่าเร็ว สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Rose Thiyada นะคะ จะพามาดูวิธีการทำแกลบใหม่ๆจากโรงสีของเราให้เก่าเร็ว เพื่อที่จะนำไปผสมดินปลูกนะคะ ฝากกดไลค์ เนื่องจากในแกลบใหม่นั้นไม่มีประโยชน์ให้กับพืชเลย เราจึงต้องทำการหมักแกลบ แกลบใหม่จะดึงไนโตรเจนออกจากพืช ดังนั้นการทำการหมักแกลบให้เป็นแกลบเก่าจะทำให้แกลบมีคุณสมบัติเป็นปุ๋ยที่ดีต่อพืช เมื่อนำไปปลูกจะช่วยให้ดินร่วนซุย มีการระบายน้ำที่ดี โครงสร้างของดินโปร่ง อีกทั้งยังเป็นที่ซ่อนของจุลินทรีย์ที่ดี และยังทำให้รากพืชสามารถเจริญเติบโตได้ดีขึ้นอีกด้วย ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาดูทั้งหมด 3 วิธีในการทำแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่ากันค่ะ วิธีแรกนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ น้ำ 10 ลิตร แกลบใหม่ประมาณ 1 ถัง ปุ๋ยยูเรีย 1 ถ้วยตวง และกะละมัง ขั้นตอนในการผสมก็ง่ายมาก ให้เราผสมน้ำปุ๋ยยูเรีย 1 ถ้วยตวง ผสมกับน้ำ 10 ลิตร แล้วคนให้ละลายเข้ากันไม่ให้เหลือเม็ดปุ๋ยให้เห็น จากนั้นนำแกลบใหม่ที่เตรียมไว้เทใส่กะละมัง จากนั้นก็นำน้ำปุ๋ยที่เราได้ผสมแล้วมาเทใส่แกลบในกะละมัง อย่าเทหมดในครั้งเดียวนะคะ ต้องค่อยๆเทให้แกลบอุ้มน้ำเปียกจนทั่วถึงเป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ ต่อมาให้หาวัสดุมาคลุมไว้เช่นถุงปุ๋ย หรือจะเป็นถุงพลาสติกดำก็ได้เพื่อไม่ให้แสงแดดเข้าได้ หรือจะนำใส่กระสอบไว้เลย หมักไว้ประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ ก็จะได้แกลบเก่านะคะ ที่สามารถนำไปผสมดินปลูกได้แล้ว วิธีที่ 2 ค่ะ เรานำแกลบดิบใส่กระสอบไว้ ตั้งและเปิดฝาถุงรดด้วยน้ำที่ผสมกับน้ำหมักต่างๆ โดยเฉพาะจุลินทรีย์ท้องถิ่น เช่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือจุลินทรีย์หยวกกล้วย หรือว่าพอดหนึ่งก็ได้ ปิดปากถุงไว้ครบ 7 วันก็เปิดปากถุง แล้วราดใหม่จะทำให้หมักง่าย ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนก็เริ่มใช้ได้ แต่ถ้าจะให้ดีต้อง 2 เดือนขึ้นไปนะคะ วิธีที่ 3 เราสามารถนำแกลบดิบไปปูพื้นในคอกไก่คอกวัวหรือคอกหมู ซึ่งเวลาสัตว์เหล่านี้ถ่ายออกมาก็จะมีทั้งเยี่ยวทั้งมูลของสัตว์ ซึ่งจะผสมลงไปในแกลบเลย ไม่ช้านะคะ แกลบก็จะย่อยสลายเป็นมูลที่มีมูลสัตว์ผสมอยู่ด้วย และวิธีสุดท้ายค่ะ แถมให้ค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่รีบนะคะ ก็สามารถนำแกลบไปกองไว้เฉยๆตาม ที่สถานที่ทั่วไปนะคะ ให้ลมฝนแสงแดดย่อยสลาย แม้ว่าจะใช้เวลานานหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้รีบใช้แกลบมาทำส่วนผสม หากใครรีบนะคะที่จะต้องใช้แกลบเนาะ ก็สามารถใช้วิธีที่ 1 เลยค่ะ รวดเร็วทันใจดีนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Thiyada ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ